สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทำการเรียนการสอนในรายวิชากฎหมายแรงงานนะคะ สำหรับวันนี้ครูได้นำสื่อ PDF นะคะที่แปลงมาจาก PowerPoint นะ ซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติเงินทดแทน พระราชบัญญัติเงินทดแทนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เรียนต่อจากพระราชบัญญัติ คุ้มครองแรงงานนะคะ หากว่า ในบทของกฎหมายคุ้มครองแรงงานพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 เนี่ยเขาจะได้ระบุว่า ลูกจ้างเนี่ยควรที่จะมีความรู้ หรือว่าต้องรู้เรื่องอะไรบ้างที่ เขาเรียกอะไรเป็นวิธีในการปฏิบัติตนใช่ไหมคะอย่างเช่นหยุดเมื่อไหร่วันลาเมื่อไหร่ลามีกี่ลาหยุดมีกี่หยุดค่าชดเชยคืออะไร การได้รับค่าล่วงเวลาอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นความรู้ทั่วไป แต่ถ้าเป็นพระราชบัญญัติเงินทดแทนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ เวลาที่ สมมติเราเป็นลูกจ้างนะ กำลังขับรถขนส่ง กำลังขนส่งเป็น พนักงานบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง จู่ๆช่วงที่ขับรถเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุ ในระหว่างที่ทำงาน เราเนี่ยนะคะได้รับ เขาเรียกอะไรนะ ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ ทีเนี้ย กฎหมายพระราชบัญญัติ เงินทดแทนเนี่ยเขาจะคุ้มครองในกรณีที่เราเจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุ ทุพพลภาพจนถึงกรณีตาย อันเนื่องมาจากการทำงาน ฉะนั้นจำไว้ ถ้าเป็นอะไรอยู่ๆในช่วงระหว่างการทำงาน นักเรียนจะได้รับ เงินจากพรบเงินทดแทนนี้นะคะพรบเดิมปีพ.ศ. 2537 จำไว้นะ ออกข้อสอบ แต่มันจะมีฉบับใหม่แล้วนะคะเป็น 2561 แต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในฉบับเดิมอยู่นะ มาดูเนื้อหาสาระสำคัญนะ เหมือนที่ครูพูดเลยว่าพรบนี้นะจะคุ้มครองลูกจ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะหลุดพรบนี้นะคะจะคุ้มครองลูกจ้างในกรณีไหนบ้างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูหาขีดเส้นให้ จะจ่าย เงินสมทบ ให้แก่ลูกจ้างในกรณีได้รับอันตรายเจ็บป่วย อันเนื่องมาจากการทำงานนั่นเองนะคะ การทำงาน ให้แก่นายจ้างฉะนั้นถ้านักเรียนไปประสบอุบัติเหตุอันเนื่องจากงานจะได้รับเงินสมทบนะคะจากนายจ้าง ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เราประสบอุบัติเหตุมาหรือว่าเจ็บป่วย อย่างเช่นว่า ถ้าเราทำงานในโรงงานโม่หินใช่ไหมคะ เราก็จะได้รับฝุ่นผงละอองอยู่นานหลายเดือนหลายปี ทำให้เรากลายเป็นโรคปอดอะไรเงี้ย นายจ้างก็ต้องจัดให้เรารักษาพยาบาลตามอาการที่เราเจ็บป่วยนั้น และถ้ารุนแรงสุดก็คือเสียชีวิต ก็ต้องมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องจ่ายค่าทำศพนะคะ โดยกฎหมายได้ระบุว่า หลังจากที่ลูกจ้างสูญหายในที่นี้ก็คือหลังจากสูญหายมาแล้ว3วันอะไรเงี้ย ก็ให้สันนิษฐานว่า เสียชีวิต หลังจากที่ลูกจ้างเสียชีวิตนะคะ 72 ชั่วโมงแรก นายจ้างต้องเป็นคนที่จัดงานหรือว่าจัดการเรื่องของงานศพให้กับลูกจ้างก่อน โดยกฎหมายได้ระบุว่า จ่ายในอัตราส่วนอะไรคะ แป๊บหนึ่งนะ จ่ายอัตราส่วนก็คือ1ใน3นี่1ใน3ของจำนวนค่าทำศพ ต่อมาครบ 72 ชั่วโมง ไม่มีญาติมารับ หรือใครมาดูแลจัดการงานศพ ก็ต้องให้นายจ้างเนี่ยจ่ายค่าทำศพที่เหลือ นะคะ เสมือนกับว่าช่วงแรกใช่ไหม สมมตินายกเสียชีวิต อันเนื่องมาจากอุบัติเหตุ ระหว่างการขนส่ง ทำงานให้กับนายจ้างใช่ไหม 72 ชั่วโมงแรกหลังจากนายกเสียชีวิต นายจ้างต้องจ่ายค่าทำศพ1ใน3ก่อน แล้วก็รออีก 72 ชั่วโมงถ้ายังไม่มีญาติมา ก็ต้องจ่ายค่าทำศพที่เหลือ ค่าทำศพก็คือให้เอาค่าจ้าง ของนายกนี่แหละ ที่เป็นรายวันนะ คูณด้วย100อย่างเช่นในที่นี้เขายกตัวอย่างว่านายกได้ค่าจ้างวันละ300เอาไปคูณ100ก็เท่ากับอะไรคะ ก็เท่ากับ 30,000 นั่นเอง อันนี้ก็คืออัตราการจ่ายค่า ทำศพนะคะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับกองทุนเงินทดแทน เงินทดแทนเนี่ยเป็นเงินที่จ่ายกรณีที่ลูกจ้างเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ทุพพลภาพ และเสียชีวิตอันเนื่องมาจากการทำงาน สมมตินายจ้างกลัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่มีทุนสำรองสำหรับจ่าย เงินให้กับลูกจ้างในกรณีดังกล่าว สามารถสะสมเงินเข้าสู่กองทุนเงินทดแทนได้ ก็คือจ่ายเป็นรายเดือนรายเดือนรายเดือน กองทุนเงินทดแทนเนี่ยก็จะขึ้นตรงกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยในที่นี้ กองทุนนี้จะจ่ายเงินทดแทนให้แก่ ลูกจ้างแทนนายจ้างนะ ก็คือนายจ้างก็สะสมเงินจ่ายไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะเกิดเหตุกรณีที่แบบว่า สมมุติลูกจ้างไปอะไรขึ้นมาเงี้ย นายจ้างก็ สามารถที่จะมีเงินกองทุนนี้ในการช่วย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง สำหรับนะคะเงินกองทุนนี้ จะมีคำว่าเงินสมทบนะ คือเงินที่นายจ้างต้องจ่ายเข้ากองทุนเงินทดแทนทุกๆเดือน ก็จะคุ้มครองในเรื่องของ การเจ็บป่วย หรือ กรณีประสบอุบัติเหตุ กรณีทุพพลภาพ แล้วก็กรณีตายนะคะ <coughs> ให้แก่ลูกจ้างนั่นเอง สำหรับกองทุนที่เราควรรู้จักในฐานะลูกจ้างนะ ก็จะมีกองทุนประกันสังคมนะ แล้วก็ กองทุนแบบนี้ <gasps> กองทุนประกันสังคมนะคะ แล้วก็กองทุนเงินทดแทน ทั้งสองฝั่งเนี้ยแตกต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นประกันสังคม จะจ่ายทุกกรณีเลย แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือจะมี7กรณี นายกเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานอยู่ แต่ประสบอุบัติเหตุก็ได้ ก็จะได้ประกันสังคม แต่ถ้านายกทำงานอยู่ แล้วประสบอุบัติเหตุก็จะได้เงินทดแทนด้วย ก็อาจจะได้ทั้งสองอย่างเลย ฉะนั้น การจ่ายเงินเข้ากองทุนทั้งสองอย่างเนี้ย นายจ้างต้องทำหน้าที่หลักๆ แต่จะสังเกตว่าถ้าเป็นประกันสังคมเนี่ย มันจะให้ประโยชน์หลายอย่าง และคนที่จ่ายนะคะ จะเป็นทั้ง ลูกจ้าง นายจ้าง แล้วก็รัฐบาล ถ้าเป็นประกันสังคมนะ คือเหมือนสามคนช่วยกันจ่าย แต่ถ้าเป็นเงินทดแทนเนี่ย นายจ้างจะจ่ายอยู่ฝ่ายเดียว ประโยชน์ก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นประกันสังคมเนี่ยก็จะช่วยเหลือใน7กรณี เช่นคุณเจ็บป่วยเป็นโรค กรณีคลอดบุตร พิการ แม้คุณจะไม่ได้ทำงานอยู่ คุณก็สามารถได้รับเงินได้ แต่ถ้าเป็น เงินทดแทนเนี่ย จะช่วยเหลือในกรณีของค่ารักษาพยาบาล แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้อง เจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการทำงานนะ คุณถึงจะได้รับเงินนี้ แล้วก็กรณีอย่างเช่นว่าเราไป ประสบอุบัติเหตุทำให้ต้องหยุดงาน ทำให้ สูญเสีย อวัยวะ นี่นะ หรือพิการตายสูญหาย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนนี้ ค่าทำศพ แล้วก็ค่าฟื้นฟูก็คืออย่างเช่น แขนขาแบบว่าต้องเข้าฝุ่งเข้าเฝือก ต้องมีกายภาพอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้รับเงินนี้นะ ทั้งสองกองทุนขึ้นตรงกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ มาดูสไลด์ต่อมา ข้อสอบจะถามว่าพรบเงินทดแทนเนี่ย ฉบับปัจจุบันฉบับวันที่เท่าไหร่ ก็คือให้ระบุว่าฉบับที่2เนี่ยอยู่ปีพ.ศ. 2561 นะคะ โดยถ้าเป็นวันที่ก็คือออกวันที่ 9 ธันวาคม 2561 ก็คือประกาศใช้ กองทุนเงินทดแทนเนี่ย เป็นกองทุนที่นายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายเงินทดแทน เข้ากองทุนนี้ในทุกๆเดือน ไว้ใช้ในกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายเจ็บป่วยสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพจนถึงขั้นตาย อันเนื่องมาจากการทำงาน อันนี้เขาก็ยังเน้นย้ำนะ ต้องเป็นอันเนื่องมาจากการทำงานนะ ฉะนั้นจำไว้พระราชบัญญัติเงินทดแทนฉบับเดิม ไหนลองพูดซิว่าปีอะไร 2537 นะ ฉบับใหม่ฉบับที่2ก็คือปี 2561 ออกข้อสอบแน่นอน จะช่วยเหลือในกรณีประสบอุบัติเหตุ ประสบอันตรายเจ็บป่วย อันเนื่องมาจากการทำงาน ซึ่งบางทีเนี่ยมันสูญเสียในเรื่องของอะไรบ้าง แล้วก็จะมาดูคำศัพท์กัน ดูคำว่าประสบอันตรายก่อน ประสบอันตรายนะ ประสบอันตรายหมายถึง ลูกจ้างได้รับอันตรายแก่กาย กายก็ดี กระทบจิตใจ เช่น อุบัติเหตุนั้นระหว่างทำงาน เช่นกำลังแบบแบกของอยู่ แล้วก็มีวัสดุชิ้นใหญ่ตกใส่ศีรษะ ทำให้สมองได้รับการกระทบกระเทือน ทำให้เขาเป็น เขาเรียกอะไรนะ จิต กลายเป็นผู้แบบว่าจิตฟั่นเฟือนวิกลจริตไป อันนี้ก็ถือว่าได้รับผลกระทบแก่จิตใจ หรือเจ็บป่วย การที่ลูกจ้างเจ็บป่วยก็คืออาจจะป่วยจากโรคสะสม หรือเป็นโรคที่เขาได้ระบุไว้ ว่าเป็นโรคที่เกิดแต่การทำงานนะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างว่ามีโรคอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าคุณทำงานในที่ที่แบบเย็นจัดมาก ร้อนจัด แน่นอนถ้าทำในที่ที่เย็นเย็นตลอดนักเรียนคิดว่าจะเป็นโรคอะไร ผิวหนังเนื้อตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทำงานในที่ร้อนจัด ก็อาจจะมีเลือดคั่งอะไรเงี้ย อาจจะเป็นโรคที่แบบ ทำงานที่ร้อนบ่อยๆอะเนาะ ก็จะมีโรคนะคะ เดี๋ยวครูยังหาไม่เจอเลย โรค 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 อ๋อ รู้แล้วทำไง โรคที่เกิดจาก สภาพของงาน แป๊บนึงนะ เราต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ เอ้า อัดอยู่นี่นะ นักเรียนอยู่บ้านเป็นไงบ้างคะ ที่ เกิด จากการ ทำงาน ตามพรบ.เงิน <laughs> ดูซิมีเป็นภาพไหม มันจะมีโรคอยู่นะ สักครู่